เอาเป็นไง
อ่าประสบการณ์มาเที่ยวเมืองเลยครั้งแรกก็โดนตำรวจไปเลย
โดนไปเท่าไหร่
มากับพี่ชายสองคนครับ
<laughs>
โดนไปคันละพันห้าครับ
อ๋อฝากถึงเพื่อนๆที่จะเข้าโซนนี้ด้วยนะครับ
ก็ระวังด้วยนะครับอย่ามาอยู่ตรงแยกแยกใหญ่หน้าศาลากลางนะครับ
ตรงนั้นนี่อันตรายมากใช่ไหม
เพราะ ใช่ครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับผมจะพามาดู Z เก้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับ ลายพิเศษนะครับ มีของแต่งอะไรบ้างนะครับเชิญเจ้าของรถเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
ชื่อพัดครับผม
น้องพัดนะครับน้องพัดรายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างอ่ะพัดรู้พอจะรู้ไหม
ก็ ก็มี ฝาปิดไอ้เนี่ยครับ
ของ แม็กเทค เนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ชิวหน้าแต่ง
แล้วก็ ครับ
ของอะไรนะชิวหน้าแต่ง
เอ่อไม่รู้
พัดอันที่ติดสติกเกอร์นี่คือเองรู้จะรู้ไหมว่ามีกลุ่มไหนบ้างนะ
<laughs> รู้ครับผม
มีโรนิน
โรนินเป็นของกลุ่มชัยภูมิครับ
อ๋อแล้วก็จะมี
แล้วก็กลุ่ม Z เก้าร้อย
Z เก้าร้อยนี่มาพร้อมกันใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็สายบันเทิง
ครับ
อันนี้อ่ะ
อันนี้ของพี่ชาย
อ๋อพี่ชายอันนี้คือรถพี่ชายหรือรถเอง
<laughs> เอ่อ ต่อมาจากพี่ครับพอดีพี่ซื้อคันใหม่ก็เลย
ว้าว พี่ขี่รถไหนเหรอ
ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ ครับ
อ๋อก็เลยได้ตัวนี้มานะครับ
ครับผม
ตัวนี้เขาเรียกว่าลายมูตุนนะใช่ไหม
ครับผม
ลายแข่งมูตุนเนาะตัวนี้เป็นสี special ไหมนะ Z เก้าร้อย
เอ่อไม่ครับเป็น
เอส อี หรือว่าธรรมดา
เป็นตัวเป็นตัวธรรมดาแต่เป็นสีใหม่ครับเป็นสีเทา
อ๋อ
เทาล้อแดง
ครับ นี่นี่มาดูนี่อันนี้นี่มีกลุ่มอะไรบ้างเนี่ยมีหมีขี่แรด
ครับ
โรนินอันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นร้านสักอยู่ภูเขียวครับ
เซตโช อ๋อแล้วก็โอปติกะนะครับอันนี้นี่เหมือนนานๆมากเลยนะเริ่มแล้วก็
ครับผม ครับ
บันเทิง
บันเทิงภูมิครับชื่อพี่ชาย
อ๋อชื่อพี่ชายเหรอ
ครับ
เออเคยได้ยินนะแกทำยูทูบไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้ทำครับ
อ๋อแล้วก็นี่ชุดครอบเขาเรียกว่า
อ่าของวูดครับ
วูดนี่ตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
งานเพียวหรือว่างานเป็น
อ่าน่าจะเป็นงานเพียวแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้มาด้วยกัน
อ๋อนี่นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับนี่ก็จะเป็นแฮนด์
แล้วก็มีแฮนด์
แฮนด์ของอะไรครับเนี่ย
แฮนด์ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเออมันไม่ได้ของตรงรุ่น
เหมือนกับแปลงใส่หรือว่ายังไง
ก็
ใส่ได้ใส่เลย
ใส่ได้ใส่เลย
เฮ้ยทำไมนิ่มยังอ่ะคัดอะไรของ
อันนี้คัด
อะดรีนาลีน
อะเดลีนครับ
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
อ่าประมาณพันพันพันสองครับ
มันนิ่มขนาดนี้เลยเหรอ
ผมก็รู้สึกว่ามันนิ่มๆอยู่แบบปรับ
ต่างจากของ ตัวนี้ตัว Z เก้า นี่มี Accessory ประคัดไหมครับครับ
มีมีครับ
มีนะเพิ่มคัดตัวนี้เข้าไปนิ่มอีกใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ ครับนี่พี่ชอบมากเลยตัวนี้เลย นี่ ท่อ SC ตัวนี้
ครับ
ลั่นไหม
ก็ <laughs> พอสมควรครับ
ลั่นไหม ต้องลองนะครับว่าสตาร์ทเลย ขออนุญาตนะครับเพื่อนบ้านนะครับที่รับฟังรับชมนะครับผมจะสตาร์ทแล้วนะครับ เอาเอาเลย ว้าว โอ้โหค่อนข้างที่จะลั่นมากเลย ขี่ไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดประสบการณ์การการมาเที่ยวเมืองเลยหน่อยเอาเป็นไง
อ่าประสบการณ์มาเที่ยวเมืองเลยครั้งแรกก็โดนตำรวจไปเลย
โดนไปเท่าไหร่
มากับพี่ชายสองคนครับโดนไปคันละพันห้าครับ
<laughs> อ๋อฝากถึงเพื่อนๆที่จะเข้าโซนนี้ด้วยนะครับ
ก็ระวังด้วยนะครับอย่ามาอยู่ตรงแยกแยกใหญ่หน้าศาลากลางนะครับ
ตรงนั้นนี่อันตรายมากใช่ไหม
เพราะ ใช่ครับ
พยายามเป็นไม่ได้อย่าพยายามติดไฟแดงใช่ไหม
ใช่ครับพยายามเจอไฟเขียวก็บิดเลยครับ
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆคนไหนที่จะมานะครับน้องเขาเตือนด้วยความหวังดีนะฮะ
ครับ
นี่พี่ชอบมากเลยเอาสติ๊กเกอร์ดูเลตมาติดไว้ทำไม
เอ่อ
สติ๊กเกอร์ดูเลตนะฮะปาดผงดูเลตมาใส่อะไรนะคิดยังไงเนี่ยสติ๊กเกอร์ดูเลตมาติดเนี่ย
ติดเอา
สปอนเซอร์ต้องเข้านะ
ครับผม
อ๋อนะครับโอเคนะครับรายละเอียดของแต่งก็มีแค่นี้นะครับผมก็มาหาประสบการณ์ของน้องเขา ว่า มาเที่ยวเมืองเลยโดนไป สามพัน นะครับคันนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์ขอจบคลิปนี้สวัสดีครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me.